สวัสดีครับ คลิปนี้ Income in Click จะพามาพูดถึงธุรกิจที่มีการเปิดรับ COD นะครับหรือว่ารับชำระเงินปลายทางนะครับเวลาที่รับ COD เนี่ยมันก็จะทำให้กำไรน้อยนะแต่ไอการไม่รับ COD ก็ขายไม่ได้อีก แก้ปัญหานี้ยังไงดี เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ เคยเจอ Dilemma กับการเปิดให้ลูกค้าชำระเงินปลายทางแบบนี้ไหมครับ คือถ้าเกิดว่าคุณเปิดระบบ COD เนี่ย อย่างแรกคุณก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บโดยผู้ให้บริการขนส่งประมาณสัก 2 – 3% นะครับ แล้วแต่เจ้าเนาะ จนทำให้กำไรของคุณเนี่ยมันลดน้อยลงนะครับ ก็หมายความว่าเราก็ต้องแพ็คของเยอะขึ้นนะ ต้องขายเหนื่อยขึ้นกว่าจะได้เงินตามยอดที่ต้องการ แต่ว่าก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เพราะว่าเรายังต้องเจอเครดิตด้วยนะครับ คือขายได้ตั้งหลายวันแล้วแหละ แต่กว่าเงินจะเข้ากระเป๋าเนี่ยบางทีต้องรอเป็นสัปดาห์เลยใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเกิดไม่รับ COD ไปเลยล่ะจะเป็นยังไง คุณก็คงจะพบว่าหลายครั้งที่ลูกค้าทักมาสอบถาม แล้วก็ถามว่า เอ้ย มีเก็บเงินปลายทางไหมอย่างเงี้ยนะครับ พอเราตอบไปว่าไม่มีนะครับ ลูกค้าก็เงียบไปเลยทันทีนะครับ พูดง่ายๆคือพอเราไม่เปิด COD เนี่ย มันก็ขายสินค้าไม่ได้อีกนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะบวกค่าธรรมเนียมเข้าไปในราคาสินค้าซะเลยล่ะ สินค้าที่หน้าร้านออนไลน์ของเรามันก็อาจจะดูแพงกว่าคู่แข่งนะครับ จนไม่มีแม้กระทั่งคนสนใจเข้ามาทักเลยก็ได้นะครับ คือมันตื้อตันไปหมดทุกทางเลยนะครับ ใครเคยเจอปัญหาแบบนี้บ้าง แล้วก็มีวิธีรับมือยังไงนะครับ ลองคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ นี่คือเหตุการณ์จริงนะครับที่มีคนมาปรึกษาผมนะครับ แล้วก็สำหรับผมเนี่ยวิธีแก้ที่ผมแนะนำเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นมันต้องมาถามให้เข้าใจตรงกันก่อนว่าทำไมลูกค้าถึงเลือกชำระเงินปลายทางคือมันจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยแค่จ่ายเงินล่วงหน้าแค่ 2-3 วันเท่านั้นเอง ยกเว้นว่าคุณทำธุรกิจแบบ pre-order นะที่ต้องรอของทีเป็นเดือนๆ แบบนี้เข้าใจได้นะครับ คือไม่มีใครอยากจ่ายเงินทิ้งไปเป็นเดือนๆก่อนจะได้สินค้าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในกรณีที่ผมเจอเนี่ยคือสินค้ามันพร้อมส่งอยู่แล้ว สั่งปุ๊บ 2-3 วันมันก็ได้ของเลยทำไมมันถึงจ่ายล่วงหน้าไม่ได้ล่ะ คำตอบก็น่าจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเองนะครับ มันก็คือเพราะว่าลูกค้าเขายังไม่เชื่อใจเรานะครับ โดยเฉพาะเกิดว่าถ้าคุณเป็นร้านใหม่อะร้านที่แทบยังไม่ค่อยมีผู้ติดตาม หรือว่าเป็นร้านที่ไม่มีรีวิวดีๆให้เห็นเลยแบบนี้นะครับ ลูกค้าทุกคนก็ต้องกังวลมาก่อนแล้วว่าพอสั่งของไปแล้วเนี่ยมันจะส่งของจริงหรือเปล่าวะ หรือว่าของที่มันส่งเนี่ยมันจะตรงปกหรือเปล่านะครับ คืออยากเห็นสินค้าก่อน บางคนอยากจับลูบๆคลำๆของจริงก่อนแล้วค่อยควักกระเป๋าจ่ายนะครับ โอเคแหละว่ามันก็คงจะมีเรื่องอื่นด้วยนะ เช่นมันจะมีลูกค้าบางกลุ่มที่แบบโบราณจ๋าๆเลยนะ กดเงินโอนไม่เป็นบ้างครับ ลูกค้าพวกที่แบบใช้เงินสดอย่างเดียวบ้าง หรือว่าลูกค้าที่แบบเหมือนสั่งให้คนอื่นจ่ายตังเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเหตุการณ์สมมุติเป็นล้านๆรูปแบบเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงเสมอนะครับ แต่คำถามต่อมาก็คือว่าคุณอยากทำธุรกิจกับคนแบบนั้นไปเรื่อยๆหรือเปล่านะครับ แบบที่ว่าเราต้องคอยแบบว่าตัดเนื้อเถือกระดูกยอมลดกำไรตัวเองเพื่อให้ได้เขามาเป็นลูกค้า ถ้าคำตอบคืออยากก็โอเคจบกันไปคุณก็เปิดรับ COD ไปตามปกติเนาะ แต่ถ้าคำตอบคือไม่อยากนะครับ ขายลดลงสักนิดแต่กำไรสูงกว่ามันน่าจะดีกว่าเยอะนะ ถ้าคิดแบบนี้นะครับ กลยุทธ์ที่ผมแนะนำเป็นแบบนี้ คือให้คุณเปิดรับ COD สำหรับการสั่งซื้อสินค้าเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ เบื้องต้นแปลว่าอะไรนะครับ เช่น คุณอาจจะรับ COD เฉพาะลูกค้าที่สั่งซื้อเป็นครั้งแรกนะครับ ลูกค้าใหม่ที่ยังสงสัยกันอยู่ ยังไม่เคยซื้อของจากเรา ยังไม่เคยใช้สินค้าจากเราเลย โอเค อันนี้ชำระปลายทางก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าจะดียิ่งไปกว่านั้นอีก คุณอาจรับ COD เฉพาะการสั่งซื้อจำนวนน้อยครับ ปกติแล้วเนี่ยกลยุทธ์หนึ่งที่เราใช้เพื่อเพิ่มยอดขายก็คือการจัด bundle ใช่ไหมครับ เช่น คุณอาจจะขายสินค้าแบบ 1 ชิ้นราคา 100 บาทนะครับ ถ้าเกิดเป็น 2 ชิ้นก็จะเป็นราคา 140 บาท หรือว่าลดเหลือชิ้นละแค่ 70 บาทนะหรือว่า 3 ชิ้นราคาก็จะเป็น 150 บาท หรือว่าลดลงมาอีกเหลือชิ้นละแค่ 50 บาท แบบนี้นะครับ เรียกว่า bundle เนาะ ในกรณีนี้คุณก็แจ้งลูกค้าไปเลยว่า เฮ้ย ผมรับ COD เฉพาะการสั่งซื้อสินค้าแค่ 1 ชิ้นเท่านั้นนะ ถ้าจะรับโปรแบบ 2 ชิ้นหรือ 3 ชิ้นต้องรบกวนลูกค้าเป็นโอนชำระก่อนนะครับ อะไรแบบนี้นะฮะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันจะเป็นแบบนี้ครับ ครั้งแรกลูกค้าจะสั่งแค่ 1 ชิ้นแบบ COD นะครับ ครั้งที่ 2 ลูกค้าก็อาจจะสั่ง 1 ชิ้นแบบ COD และครั้งที่ 3 ก็เป็นไปได้ว่าลูกค้าก็อาจจะยังสั่ง 1 ชิ้นแบบ COD อีก แต่พอเขาได้เห็นแล้วนะครับว่าคุณส่งของจริงนะและสินค้าของคุณเนี่ยก็คุณภาพดีนะครับ สามารถใช้ไปยาวๆได้ ไม่ว่าใครก็อยากจะซื้อของราคาถูกลงทั้งนั้นแหละ และเขาก็ต้องเลือกจ่ายน้อยกว่าแน่นอนแม้ว่ามันจะต้องโอนจ่ายล่วงหน้าเร็วขึ้น 2-3 วัน แบบนี้ make sense ไหมครับ ถ้าคุณมองว่าเอ้ยลดราคาแบบนี้สุดท้ายมันก็กำไรหดเหมือนเดิมนี่หว่าคำตอบคือไม่จริงเสมอไปนะครับ เพราะอย่าลืมว่าคุณมีค่าการตลาดนะกว่าจะได้ลูกค้ามา1คนนะครับ แต่ลูกค้าที่ได้มาเนี่ยถ้าเกิดว่าจะสั่ง 1 หรือ 2 หรือ 3 ชิ้นเนี่ยต้นทุนการตลาดของคุณเท่าเดิม ดังนั้นยิ่งขายเยอะขึ้นค่าการตลาดก็จะถูกถัวเฉลี่ยจนทำให้ต้นทุนในแต่ละสินค้าเนี่ยมันต่ำลงนะครับ ในทางตรงกันข้ามนะต้นทุนค่าบริการ COD เก็บแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ ยิ่งคุณขายเยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับ และที่คุณต้องระวังไว้อย่างสูงสุดเลยก็คือเราไม่มีทางรู้เลยว่าเมื่อไหร่ผู้ให้บริการขนส่งเขาจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ค่า COD นะ เราเห็นตัวอย่างกันมาหลายดอกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะจาก Shopee เอ่ย TikTok Shop เอ่ยที่เหมือนกับเริ่มต้นมาแบบถูกๆนะ พอคนใช้กันเยอะเข้าก็เพิ่มราคาซะอย่างนั้น ถ้าคุณไม่รีบถอนตัวเองออกจากการพึ่งพาระบบ COD ให้เร็วที่สุดเนี่ย ในอนาคตคุณอาจต้องยอมเหนื่อยเยอะขึ้นกำไรน้อยลงโดยที่ไม่มีทางเลือกอื่นเหลือเลยก็ได้นะครับ ดังนั้นก็ลองเอาวิธีที่ผมแนะนำนะครับไปประยุกต์ใช้แก้ปัญหา dilemma ที่เกิดจากการรับเงินปลายทางหรือว่าไอ้ COD เนี่ยดูนะครับ แน่นอนว่าคุณจะต้องเสียลูกค้าไปส่วนหนึ่งนะ แต่พอได้เห็นกำไรที่สูงขึ้น ในขณะที่งานลดน้อยลง คุณจะรู้เลยว่ามันโคตรคุ้ม ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าเกี่ยวกับธุรกิจและเทคนิคการตลาดออนไลน์ อย่าลืมกดติดตาม Channel ของ Income in Click Thailand ด้วยนะครับ และถ้าคุณอยากทำธุรกิจให้มีเงินเพิ่มมากขึ้น แต่มีงานที่ต้องทำน้อยลง ลองแวะไปดูว่าเราจะช่วยอะไรคุณได้บ้างที่ www.incomeinclick.in.th แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ